ตอนนี้คุณยายก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ พอแกะเสร็จก็รู้สึกว่าเขาจะ ดันตัวเองออกนิดนึงค่ะ แกะลงไปถึงข้างล่างเลย นะ เพื่อจะให้ตัวแรกเขาจะได้ ผละออกจากกันนะคะ ดีดตัวออกจากเพื่อน เพราะเขาต้องโตขึ้นนะคะ พอโตขึ้นเขาก็จะมี เนื้อที่ของเขาเขาจะก็เหมือนคนนะ แขนขาเขาก็อวบอ้วนขึ้น เพราะนั้นมันก็ดีดตัวเองออกนะคะ พอดีดตัวเองออก ยอดของเขาหรือ กิ่งก้านที่มันรัดกันแน่นอยู่ ถ้าหากว่าเราแกะ เยื่อ แกะรกออกให้เขาแล้วเนี่ย เขาก็จะดีดตัวออกง่ายๆ แล้วก็เจริญเติบโตง่ายขึ้นเลยค่ะ อันนี้คุณยายก็แกะออก แต่ว่าก็เหลือนะคะ ไม่ใช่แกะออกจนหมดถึงยอดนะคะ อันตรายมาก เพราะยอดเขามันหวาน สัตว์ทุกอย่าง ไม่ว่าแมลงพวกด้วง พวกหนอน เขาชอบมะพร้าวกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำโดยวิธีนี้เราต้องมาดูบ่อยๆนะคะ นี่คือ สิ่งที่ต้องตระหนักค่ะ เดี๋ยวเขาก็ดีดออกข้างๆ แล้วก็ ลำต้นของเขาก็จะอวบขึ้น อวบขึ้นข้างๆนะคะ เหมือนที่คุณยายบอก เขาก็จะโตออกด้านข้างเลยค่ะ พอโตออกด้านข้าง ลำต้นของเขาก็จะไม่สูงเร็วนะคะ เขาก็จะอ้วน ต้นก็จะแข็งแรงนะคะ คอต้นก็จะใหญ่ นะคะ พร้อมจะออกดอกออกผล อย่างเร็วขึ้นนะคะ อันนี้เขาอยู่กับต้นแม่ของเขาค่ะ ต้นแม่ของเขาสูงมากเลย คุณยายก็กลัวจะหล่นลงมาอยู่ นะ คุณยายก็เห็นว่ามันเป็นมะพร้าว ธรรมดามะพร้าวแกงคุณยายก็ไม่ได้ทำ นะ วันนี้ก็เลยคิดว่าเออสองต้นนี้มันเท่ากันกับต้นโน้น มันเท่ากันเลย เราลองทำต้นนี้ดูสิ แล้วเอามาเปรียบเทียบกันว่ามันจะ เจริญเติบโตต่างกันอย่างไร จะเอาความรู้นี้มาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รู้ต่อนะคะ เผื่อมันมีประโยชน์ ถ้าชอบ ความรู้ที่คุณยายให้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ